ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม ชวนร่วมเรียนรู้กับพระครูเมธังกร วัด Nyanavesk วัน
กราฟชีวิตเรามันก็จะ พัฒนาในทางดีขึ้นง่ายขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเรามีนิสัยดีควบคุมตัวเองได้ดี เราจะเริ่มมีศักยภาพที่จะจัดสรรวางระบบไม่เฉพาะต่อตัวเราแต่เป็นระบบต่อสังคมรอบข้างในทางที่ดีด้วย เช่นคุณพ่อคุณแม่มีนิสัยดีพูดจาไพเราะ ก็จะเริ่มวางระบบกฎเกณฑ์ในบ้าน ให้ลูกหลานในบ้านพูดไพเราะโดยมีพ่อแม่เป็นแบบอย่าง จากคำว่านิสัยก็จะเกิดเป็นคำว่าวินัย ระบบวินัยที่ดีงามก็จะเกิดขึ้นจากการที่เรารู้เข้าใจความจริงความถูกต้องตามธรรม แล้วเราก็ปฏิบัติสร้างแนวทางการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามสอดคล้องกับธรรม ก็จะเกิดเป็นวินัย วินัยก็คือระบบสังคมที่เราจัดตั้งวางขึ้นเพื่อให้สังคมนั้นดำเนินไปปฏิบัติตัวดีงามทั้งต่อตนและผู้คนรอบข้าง วินัยก็มีหลายระดับ ในทางพุทธศาสนาก็มีระบบวินัยที่พระพุทธเจ้าจัดตั้งวางระบบไว้ จากความที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม รู้ว่าความจริงตามธรรมชาติเป็นอย่างไรจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร การจะพ้นทุกข์ได้ควรมีระบบปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าก็วางระบบวินัยขึ้นมา เริ่มต้นตั้งแต่วินัยพื้นฐานก็คือสิกขาบท5ข้อที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าศีลห้า เริ่มต้นตั้งแต่ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นด้วยการฆ่าด้วยการลักทรัพย์เป็นต้น การที่เราปฏิบัติอย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเบื้องต้นที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยอยู่ในแนวทางที่เป็นกุศลได้ง่ายเป็นอกุศลได้ยาก แต่หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ก็เตือนใจพวกเราชาวพุทธอีกนะว่า อย่าไปคิดว่าการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาคือมีศีลห้าแล้วจบ ไม่ใช่ ศีลห้าเป็นแค่บาทฐานที่จะทำให้เราอย่างน้อยพฤติกรรมเราเนี่ยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น แต่เราต้องพัฒนาต่อไปให้พฤติกรรมเราไม่ใช่แค่ไม่เบียดเบียนแต่ต้องเกื้อกูลผู้อื่นด้วย แล้วก็เป็นอิสระ จากกิเลสตัณหามากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เป็นบาทฐานที่จะได้พัฒนาด้านจิตใจและปัญญาต่อไป ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาจะได้บริบูรณ์ ไม่ใช่ว่ารักษาศีลอย่างเดียวแล้วจบ ศีลห้าเนี่ย ถ้าเข้าใจแบบนี้โยมจะเข้าใจว่า สิกขาบท5ข้อนั้นเนี่ยเป็น minimum requirement ของการเป็นมนุษย์ ของการพัฒนาชีวิต เพราะถ้าวันนี้เรายังฆ่าคนอื่นอยู่เรายังทำร้ายคนอื่นอยู่เรายังเบียดเบียนคนอื่นอยู่ ก็เท่ากับเราสั่งสมอกุศลในชีวิตเรามากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าอย่างน้อยวันนี้เราสมาทานสิกขาบท5ข้อเอาละเราจะไม่เบียดเบียนคนอื่น มันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย พอจะทำชั่วแบบนั้นพอจะทำอกุศลแบบนั้นมันก็มีสิกขาบทเป็นตัวป้องกัน ให้เราไม่ชั่วจนเกินไป แต่ถามว่ารักษาศีลห้าได้แปลว่าไม่ชั่วใช่ไหม ไม่แน่ เพราะไม่ได้ฆ่าเขาแต่ในใจโกรธเคืองหงุดหงิดโมโห ไม่ผิดศีล แต่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นสิกขาบท5น่ะเป็นแค่บาทฐานให้ไม่ชั่วจนเกินไป เมื่อรักษาสิกขาบท5ได้แล้วต้องพัฒนาต่ออีกนะ พัฒนาอะไรต่อเช่นจากสิกขาบท5วันไหนเป็นวันพระวันที่มีเวลาว่างโอกาสเหมาะ หลักปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาก็ชวนให้โยมได้ สมาทานศีลแปดบ้าง ศีลแปดหรืออุโบสถศีล คือการปฏิบัติตนเป็นปกติในแง่ที่ว่าเราจะเป็นอิสระจากวัตถุสิ่งเสพ สังเกตว่าสิกขาบท5ข้อนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเบียดเบียนผู้อื่น เช่นว่าไปฆ่าเขาไปลักทรัพย์ ไปผิดลูกเมียคนรักคนอื่นไปพูดจาโกหกหลอกลวงเขา ไปดื่มสุรายาเมาทำให้ขาดสติทำร้ายทำลายผู้อื่นได้ง่าย5ข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะไปเบียดเบียนคนอื่น แต่3ข้อที่เพิ่มขึ้นมาในสิกขาบท8รวมทั้งเปลี่ยนข้อ3จากกาเมสุมิจฉาจารเป็นอพรหมจริยา จะสังเกตว่าอพรหมจริยาก็ดี การไม่ทานอาหารหลังเที่ยงก็ดี การไม่นั่งนอนบนที่นอนสูงใหญ่ก็ดีการไม่เสพความบันเทิง ประดับตกแต่งร่างกาย ทั้งหมดเนี่ย ไม่เกี่ยวกับการเบียดเบียนใครเลย แต่มันคือการฝึกตัวเราเองว่าเราจะใช้ชีวิตโดยไม่พึ่งพาสุขเวทนา จากเรื่อง ทางกามจากเรื่องบันเทิงจากเรื่อง การตกแต่ง จากเรื่องการกินการ อร่อย ให้เราได้ฝึกว่าสักวันหนึ่งในสัปดาห์เนี่ยเราสามารถมีชีวิตมีเวลาไปทำประโยชน์โดยไม่ต้องมาสารวนอยู่กับการกินการดูละครการเที่ยวเล่นบันเทิงการประดับตกแต่ง แบบฝึกหัดนี้ยากขึ้น จากเดิมศีลห้าแค่ไม่เบียดเบียนเขาพอเป็นศีลแปดฝึกว่านอกจากจะไม่เบียดเบียนเขาแล้วเรายังจะพึ่งพา สิ่งเสพบริโภคน้อยลง ค่อยๆละลด สิ่งเสพ ให้เราหันมาพัฒนาภายในและมีความสุขจากการพัฒนาจิตและปัญญามากขึ้น เราก็จะเป็นอิสระจากวัตถุสิ่งเสพมากขึ้น คนที่ไม่เคยฝึกถือศีลแปดเลยอาจจะคิดว่าโอ้โหถ้าไม่ได้กินข้าวเย็นตายแน่ โอ้โหถ้าไม่ได้ดูละครนี่ จะหาความสุขได้ยังไง ถ้าไม่เล่นมือถือชีวิตตายแน่ แต่ถ้าใครได้เริ่มฝึกศีลแปดก็จะพบว่าไม่กินมื้อเย็นก็ได้นะไม่ตาย ฝึกไปฝึกไปกลับรู้สึกว่าไม่กินนี่ ดีด้วยซ้ำ รู้สึกสบายตัว หลวงพ่อสมเด็จท่านพูดน่าฟังเหมือนกันนะลองพิจารณาว่า ท่านบอกว่า คนที่ไม่เคยฝึกเลยเนี่ยจะคิดว่าวัตถุสิ่งเสพทั้งหลายเนี่ยไม่มีไม่ได้ ไม่มีตายแน่ต้องมี แต่ถ้าเริ่มฝึกไปฝึกไป จะเริ่มบอกว่า มีก็ดี ไม่มีก็ได้ คือมีฉันก็มีความสุขจากมันแต่ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไร มื้อเย็นเหรอกินก็ดีแต่ไม่กินก็ได้ ดูละครเหรอถ้ามีมันดีมันสนุกดีดูก็ดีแต่ไม่ดูก็ได้ แต่ถ้าฝึกไปอีกเรื่อยๆจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้ความสุขจากวัตถุสิ่งเสพเหล่านี้จริงๆมันก็ อย่างนั้นอย่างนั้นแหละนะ มีหนำซ้ำบางทีเป็นโทษต่อร่างกายด้วยเป็นโทษต่อชีวิตเราด้วยไม่เห็นเป็นประโยชน์เท่าไหร่เลย ไม่มีดีกว่า ก็จะเปลี่ยนจาก step แรกคือไม่มีไม่ได้ มาสู่ step 2คือ มีก็ดีไม่มีก็ได้ พัฒนาไปสู่ step ที่3คือ มีก็ได้ ไม่มีก็ดี ดูละคร ไม่ชอบดูแต่ถ้าจำเป็นต้องดูลูกหลานชวนดูดูก็ได้ แต่ไม่ดูดีกว่า เราก็จะเป็นอิสระจากวัตถุสิ่งเสพเหล่านั้นน่ะมากขึ้นมากขึ้น แล้วเมื่อเราเป็นอิสระจากวัตถุสิ่งเสพเหล่านั้นแทนที่เราจะต้องไปนั่งคิดว่าเอ๊ะเย็นนี้กินร้านไหนดีนะเอ๊ะคืนนี้ดูละครเรื่องไหนดีนะ เราก็จะมีเวลามากขึ้น ในการที่จะไปศึกษาปฏิบัติพัฒนาชีวิต นี่เรียกว่า ฝึกจากศีลห้ามาเป็นศีลแปด แล้วการฝึกในระบบของศีลนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เรื่องสิกขาบทอย่างนี้เท่านั้น ระบบสิกขาบทที่สร้างขึ้นเป็นระบบ ก็มีหลากหลายตามความต้องการของผู้ปฏิบัติ คือ เริ่มต้น อยากฝึกเบื้องต้นฝึกศีลห้า ฝึกไปสักพักอยากเข้มข้นขึ้นฝึกศีลแปด ฝึกศีลแปดแล้วบางครั้ง อยากจะฝึกให้เข้มข้นขึ้นไปอีกไปปฏิบัติธรรมสมาทานศีลแปดศีล10ถ้าอยากจะปฏิบัติจริงจังเลย บวชพระเลย ศีล227เพราะฉะนั้นระบบสิกขาบทหรือกติกาที่จัดวางเป็นระบบเพื่อการฝึกหัดอย่างเนี้ย ก็จะช่วยเป็นกรอบทำให้เราเนี่ย ฝึกหัดพัฒนาชีวิตไปในทางดีงามได้ง่ายขึ้น เป็นอิสระจากกิเลสตัณหา ง่ายขึ้น การฝึกสิกขาบทแบบนี้มีชื่อ technical term เรียกว่าปาติโมกขสังวรศีล คือฝึกศีลที่เป็นสิกขาบทแม่บทหลักๆ ตามแต่ระดับการฝึก ตามแต่ความสมัครใจ ของบุคคลนั้นๆ แต่การฝึกศีลยังมี การฝึก ที่มากไปกว่าปาติโมกขสังวรศีล ก็คือยังมีอินทรีย์สังวรศีล ยังมี ปัจจยสันนิสิตศีล แล้วก็อาชีวปาริสุทธิศีล ถ้าเราฝึกศีลทั้งสี่เนี่ยครบถ้วนเนี่ย เรียกรวมกันว่าปาริสุทธิศีลสี่ ก็คือการมีศีลบริบูรณ์ทั้งสี่ อีก3ข้อที่ยังไม่ได้อธิบายคืออะไร อินทรีย์สังวร คือการมีศีลในการควบคุมอินทรีย์ ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะดูจะฟัง จะกิน ทำอะไรอะไรก็ทำด้วยความสำรวมระวัง ยกตัวอย่างเช่นพระเดินบิณฑบาตเนี่ย ท่านก็จะสอนว่าให้สำรวมอินทรีย์ ไม่ใช่ว่าเดินบิณฑบาตแล้วก็สอดสายสายตามองดู ว่าโอ้โยมบ้านไหนจะใส่อะไรอร่อยอร่อยอร่อยบ้างนะโยมบ้านไหนสวยงามโยมบ้านไหนแต่งตัวอย่างไร นี่เอาตาไปดูสอดสายอย่างนี้ท่านเรียกว่าไม่สำรวมอินทรีย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหลักนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันแปลว่า เมื่อเราจะเลือกเปิดดู YouTube ดูคลิปอะไร เราสำรวมอินทรีย์ ก็จะทำให้โอกาสที่เราจะได้รับ เหยื่อของกิเลสที่จะมาล่อเล้ากิเลสเราอ่ะ ก็จะน้อยลง โอกาสที่เราจะฝึกตัวเราให้ไปในทางกุศลก็จะง่ายขึ้น เมื่อเราจะเลือกคบเพื่อนเมื่อเราจะอยู่ในสังคมแบบไหนเมื่อเราจะเปิดดูอะไร เมื่อเราจะรับข่าวสารแบบไหน เราสำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะทำให้เราได้รับอินพุต ในทางที่ เอื้อต่อการเจริญกุศล แต่ถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์ เราก็จะดูแต่คลิปที่ยั่วเย้าโทสะยั่วเย้าโลภะยั่วเย้าราคะ เราจะพูดคุยกับใครก็คุยแต่กับเพื่อนที่คุยสนุกนินทาว่าร้ายคนนั้นคนนี้เราก็รับแต่อินพุตที่ทำให้อกุศลเกิดง่าย โอกาสที่เราจะฝึกให้ชีวิตเราเนี่ยมันไปในทางดี ก็จะยากขึ้น เพราะฉะนั้นการสำรวมอินทรีย์ก็จะเป็นการฝึก ในการเอื้อให้ ชีวิตเราพัฒนาง่ายขึ้น 1. ปาติโมกขสังวรศีล ฝึกพฤติกรรมกายวาจา ตามสิกขาบทแบบฝึกหัดที่เป็นแม่บท 2. อินทรีย์สังวร การสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้ เลือกรับ อินพุตที่ดี 3. ปัจจยสันนิสิตศีล เมื่อจะใช้สอยปัจจัยสี่ ก็พิจารณาประโยชน์คุณโทษ ไม่ใช้เพียงเพื่อสนองความสุขบำรุงบำเรอตน เปรียบเทียบกับพระก็คือเมื่อจะฉันอาหารก็พิจารณาว่าไม่ใช่กินเพื่อความอร่อยอร่อยสนุกสนานเพลิดเพลินเพื่อให้เกิดกำลัง เมามัน แต่กินเพียงเพื่อให้ร่างกายมีความพร้อม ไม่มีทุกขเวทนา เพียงพอที่จะปฏิบัติเจริญกุศลทำความดีได้ นี่เรียกว่าเมื่อจะใช้จะกินจะอยู่ ก็พิจารณา ทำตามเหตุตามผล ไม่สนองตัณหา เมื่อจะซื้ออะไร เมื่อจะไปช้อปปิ้ง เมื่อจะเลือกกินอะไร ก็ เจริญศีลข้อนี้ ก็จะเป็นการปิดกั้นโอกาส ของกิเลสตัณหาไปได้อีกระดับหนึ่ง ประการที่สี่อาชีวะปาริสุทธิศีล ก็คือการประกอบอาชีพให้เป็นไปในทางสุจริต เพราะถ้าเราเลือกประกอบอาชีพที่ไม่สุจริต ทุกขณะที่เราเลี้ยงชีพเราก็จะสร้างอกุศลใส่ตัวไปเรื่อยๆแม้แต่เป็นพระ ท่านก็บอกว่าต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาชีวะที่บริสุทธิ์ อาชีวะที่บริสุทธิ์ของพระคืออะไร ก็คือการที่จะต้องรักษาศีลจะต้องประพฤติตนดีจะต้องศึกษาเล่าเรียน ถึงแม้ว่าจะยังไม่บรรลุธรรมแต่ยังมีความตั้งใจที่จะฝึกหัดปฏิบัติศึกษาอยู่ท่านก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าพระรูปนั้นนี่ไป หลอกลวงผู้คนด้วยการทำไสยศาสตร์ด้วยการล่อลวงว่าตัวบรรลุธรรมด้วยการล่อลวงผู้อื่นว่ามีอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระรูปนั้นนี่ ดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่บริสุทธิ์ ทำผิดบางอย่างนั้นถึงขั้นปาราชิกขาดจากความเป็นพระ เพราะฉะนั้น ในทางญาติโยมก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องประกอบอาชีพที่บริสุทธิ์ อย่างน้อยก็ด้วยเจตนาที่มุ่งหวังทำประโยชน์ด้วยดี เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาชีวิตเรา ให้อยู่บนแบบฝึกหัด4ข้อนี้ ก็จะทำให้เรามีศีลที่บริสุทธิ์ มีพฤติกรรมกายวาจาที่ดีงาม เท่ากับเป็นการฝึกอริยมรรค3ข้อ คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ให้ค่อยๆบริบูรณ์พลั่งพร้อม เข้มแข็ง ดีงามมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อศีลดีขึ้น ก็จะเป็นบาทฐานทำให้การฝึกเจริญจิตและปัญญา เป็นไปได้ ง่ายและสะดวกขึ้นด้วย แต่กลับมาสรุปปิดท้ายว่าจะเจริญศีลในชีวิตประจำวันได้ดี ก็ต้องมีสติ เป็นบาทฐานสำคัญ เพราะถ้าเราขาดสติ เราก็จะขาดศีล ได้ง่ายเพราะกิเลสมันจะ ครอบงำเราโดยอัตโนมัติ ตั้งใจจะไม่ฆ่าสัตว์ แต่พอยุงกัดเราก็เผลอตบพวก ทำไมตบล่ะแสดงว่าตอนนั้นน่ะขาดสติแล้ว เพราะถ้ามีสติรู้ตัวเราก็จะนี่เราตั้งใจรักษาศีลนี่เขี่ยเขี่ยมันไปหรือเป่าเป่ามันไป แต่ไอตอนที่แบบเจ็บปุ๊บตบปั๊บเนี่ยนี่ขาดสติแล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสติจึงสำคัญในการที่จะปฏิบัติตนให้มีศีล เพราะฉะนั้นก็ กลับมาฝึกสตินั่นแหละ ฝึกสติเพื่อพัฒนาศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อศีลบริสุทธิ์ก็จะเป็นปัจจัยให้เจริญจิตและปัญญาดีขึ้นจิตและปัญญาดีขึ้นมีสติดีขึ้นแล้วก็รักษาศีลได้ง่ายขึ้นรักษาศีลง่ายขึ้นบริสุทธิ์มากขึ้นอกุศลน้อยลงจิตและปัญญาก็พัฒนาง่ายขึ้นก็จะเกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ ส่งทอดต่อกันชีวิตก็พัฒนาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เมื่อเจริญตามมรรคมีองค์8ได้อย่างนี้ชีวิตก็มีแต่ดีขึ้นอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลย ชีวิตก็จะเดินทาง ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปจนถึง บรรลุธรรม
ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม